คราวนี้ถือว่าใกล้ปีใหม่ทุ่มทุนสร้าง
ทุ่มทุนสร้างเลย
กองถ่ายทำนี้ยกกองไปถึงขั้วโลกเหนือ
ไปตอนไหนทำไมไม่บอกล่ะ
ไม่ใช่ว่าไปอยู่บนเหนือตู้เย็นนะ
เออ
ไปเดี๋ยวจะไป
เหรอแหมนึกว่าทำไมไม่บอกจะได้ไปด้วย
เรื่องราวของขั้วโลกเหนือก็มีหิมะ โอ้โหขาวโพลนเลยทีเดียวนะฮะมีนกเพนกวิน
มีหม
มีหมีขาว
ี อุ้ย
มีตัวอะไรที่เราไม่เคยเห็นต่างๆ
จะอยู่ในนั้น
แต่มันไม่ใช่หิมะสีขาวที่เราเห็นทั่วไป มันเป็นหิมะสีเลือด
อ้าว ว้าย
พูดแล้วน่ากลัวไหม
น่ากลัวน่ากลัวอุ้ยขนาดนั้นเชียวอ้าว
อ่ะนะครับหิมะเดือดเลือดท่วมทุ่งเฉลย
เอาออกให้หน่อยครับ อย่าบอกใครนะ มันจับได้แล้ว ว่าผมเป็นสายลับ เป็นหน่วยของ เค เอฟ ซี ไม่หาเท่าที่ควร เคยแพ้แต่ไม่เคยท้อ ต้องหาที่หลบซะละ
พวกเรา ใจเย็น
มันจะท่าทางจะไม่เย็นแล้วครับพี่
เอาละ
ครับพี่
ข้าว่านะ พวกเราอะ นั่งคุยกัน เออ
ได้พี่
ฉันมั่นใจนะ ว่าไอ้หนอนบ่อนไส้อะ มันต้องอยู่บนภูเขาเนินน้ำแข็งนั่น
บนภูเขาด้วยพี่
ถ้าเจอมันแล้วก็อย่าไว้ชีวิต เข้าใจไหม
เข้าใจครับพี่
แกคนแรกเลย ไปดูเนินน้ำแข็งนู้นขึ้นไปเลยไม่ต้องกลัว เดี๋ยว
ครับพี่
แกจะวิ่งขึ้นใช่ไหม
ครับพี่
พี่มั่นใจว่าภาพนี้อาจจะเป็นภาพสุดท้ายของชีวิตแก แต่ตายเพื่อหน้าที่
ครับพี่
กลัวตายไหม
กลัวพี่
แต่เป็นลูกน้องฉันแล้วก็
ไม่กลัวพี่
ลุยวิ่งเลยวิ่งเลย ไป ขึ้นไป นั่งลงนั่งลงแล้วคานมา บอกแล้วว่าน้ำแข็งมันลื่นเออฉันจะขึ้นเองลุย
ป่วยจริงๆ
อะไรนะ
ป่วยจริงๆ
เตรียมหากันได้ เตรียมหากันได้ อะไรวะป่วยจริงๆ
เยี่ยม
เดี๋ยวเสร็จเสร็จงานนี้แล้วก็พวกพวกเรา คิดว่าต่างคนต่างอยู่กันดีกว่า เดี๋ยวมันจะฆ่ากันเองจ้ะ เฮ้ย บนนี้ไม่มีเว้ย เฮ้ย แกสองคน
ครับพี่
มันอยู่ในกระท่อมแน่ๆเลย
ข้างในพี่
ไปจับมันมา
ครับพี่
ค่อยๆก้าวออกมา
เฮ้ยอย่าฆ่าฉันนะเว้ย
ฉันไม่ฆ่าแกง่ายหรอก แกมาแอบแฝงอยู่ในเผ่าของฉัน
ฉันต่อให้เองสามคนเลยโดยที่ไม่มีปืน แกกล้าไหม
ในเมื่อแกพูดอย่างนี้แล้วก็ฉันลูกผู้ชายพอ
แกงส้มเลย
จับมันไว้
ถ้า
เองทำ
ถ้าแกบอกฉันแล้วก็ ลูกปืนนัดแรกเป็นลูกปืนธรรมดาแต่นัดที่สองเป็นลูกปืนอาบยาพิษ ไป หรือปลดเซฟ
ไหนเซฟมันปลดอย่างนี้
เฮ้ยพวกเรา
ครับพี่
รีบพาฉันกลับเร็ว ปล่อยมันอยู่แหละเพราะลูกปืนนัดที่สองเป็นลูกปืนอาบยาพิษมันจะต้องตายที่หิมะนี่พวกเรากลับ
กลับพี่
กลับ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 
โอ้ย อยากเห็นหมีทะเล วิต้นนี่แปลกจัง
คุณครับ ทางนี้ครับ
ผู้ตาย เฮ้ยอยากเห็นหนอนทะเล นี่ ว้ายไม่น่าทนหนาวได้นะตัวพันนี้
ไม่ใช่หนอนทะเลครับ ผมอยากให้คุณช่วยหน่อยครับ
เฮ้ยวายหนอนหิมะพูดได้
ผมว่า
คุณโดนโดนทำร้ายเหรอคะ
คุณ
ผู้ตายเลือดอาบเลยอะ
ไม่มีสัก ไม่มีสักเม็ดเลยเลือดเนี่ย ช่วยเรียกโทรเรียก telephone hospital ให้ผมหน่อย
ตายแล้วกลางกลางหิมะอย่างนี้ฉันจะไปเรียกได้ไงคะคุณ
งั้นก็คุณไปตามใครมาช่วยผมก็ได้ครับตอนนี้เลือดผมตกอยู่ด้านในครับ
ตายเลือดเลือดตกในมีสิทธิ์ตายได้นะพี่
ใช่ครับช่วยผมหน่อยครับ
เออพี่คะ
ครับ
หนูมียาแก้แพ้เอาสักเม็ดไหมคะ
ผมถูกยิงครับผมไม่ได้เป็นชนตุครับ
คือเป็นห่วงคืออากาศมันเย็นๆนี้กลัวพี่จะแพ้อากาศ
โอ้ผมไม่เป็นไรครับ
พี่หนูมียาแก้ปวดฟันสักสองเม็ดเอาป่ะ เพราะว่าเนี่ยเส้นเส้นเลือดมันถึงโยงถึงกันนะหนักเข้าหนักเข้าพี่จะขึ้นไปถึงกรามนะ
จะ จะรังเกียจไหมถ้าคุณจะโน้มหน้าให้ผมถีบ
นั่นต้องต้องต้องขออภัยพี่ด้วยแล้วแหละ
ผมไม่ไหวแล้วครับ
พี่ ถ้าทำพี่จะเจ็บมากหนูขอท่าเจ็บๆกับพี่ท่าหนึ่ง
ได้ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคุณมากครับคนจะตายแล้วคุณยังถ่ายรูปอีก
ไปก่อนนะคะไปก่อนนะคะ
โชคดีครับ
ดูหมีทะเล
ครับผม ต้องเรียกความช่วยเหลือแล้ว วอสี่ triple X วอสี่ triple X มีใครอยู่แถวนี้ไหมครับ แหม นึกแล้ว เก็บตัวในห้องคนเดียวเลย คุณ คุณครับ
ตายแล้ว พรุ่งนี้ต้องทำบุญแล้วล่ะ
ทำไม
ตัวอะไรมายืนอยู่หน้าบ้าน
ผมผมถูกยิงมาครับ
คุณเป็นไรอ่ะ
มัน
โหเย็นมากหนาว
ปวดแสบปวดร้อนเหมือน
ทำไมฉันหนาวอย่างนี้
อะไรนะ
ทำไมฉันหนาวจังอ่ะ
คุณถอดเสื้อคลุมหมอกครับ สงสัยคุณต้องไปหาหมอแล้วนะครับ
เอ้าทำไมอ่ะ
ปอดคุณบวมมากเลย
นี่คุณคุณเป็นอะไรอ่ะ
ผมถูกยิงครับแต่เหมือนไม่ใช่ลูกปืนครับมัน
ฮะ
ปวดแสบปวดร้อนนะครับ
นี่นี่คุณกำลังจะตายหรือเปล่า
ประมาณนั้น
นี่นี่ฉันโดนคุณได้ไหมอ่ะฉันคันไหมเนี่ยถ้าโดนอ่ะ
ผมผมคนครับ ผมขอถามอะไรคุณได้ไหม นั่น
จะถามกี่อย่างก็ได้
นั่นคิ้วหรือปลาวาฬครับ
เขียนมาให้ทักนะเนี่ย แล้วคุณก็ทักสมใจจริงๆ
คุณช่างเป็นคนมีน้ำใจ
ใช่
ผมอยากมอบเพลงนี้ให้กับคุณ
นี่คุณจะตายอยู่แล้วคุณยังมอบเพลงให้ฉันอีก
นอกจากคุณจะมีหน้าตาอันเพลิดพริ้งและสรีระอันงามเลิศแล้ว
โอ้ มีคุณคนแรกเนี่ยที่ชม
ผมชอบพูดแต่สิ่งดีๆ
ข้างหลังมันพูดว่ากล้าแต่งได้ไง
ครับ มอบเพลงนี้ให้กับคุณ
นี่คงจะเป็นเพลงหวาน
คุณฟังเลยครับ
อ้าวไม่ได้ร้องเองเหรอ
หมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้า
พอ
หมี
ผมบอก
นี่คุณเอาเพลงนี้มาได้ยังไงอ่ะ
ผมนึก ผมบอกแล้วว่าคุณต้องชอบ
ฉันชอบเพลงนี้อ่ะ
ผมอยากจะจัดให้คุณอีกหลายๆเพลง
โอ้ตายแล้วนี่แค่นี้แค่ท่อนเดียวเนี่ยฉันยังเหนื่อยขนาดนี้
แต่ งั้นผมอยากให้คุณฟังเต็มๆขออีกเที่ยวครับคุณต๋อมครับ
อะไรนะ
หมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้า หมีแพนด้าเขาว่าน่ารักผมนี่ชักชักอยากจะเห็นอยากสัมผัสหมีตัวเป็นๆอยากจะเห็นเห็นหมีแพนด้าอยากจะรู้มันอยู่ยังไงมันกินอะไรถึงได้โตมากินยอดไม้ยอดไผ่ยอดหญ้าหรือกินพิซซ่าเหมือนกันกับคน
นี่จบเพลงหรือยังอะ
เหลือยังยังท่อนฮุกยังไม่ถึงเลยครับ
พอแล้วจะตายซะก่อนท่อนฮุกเนี่ย เอาเรื่องกันก่อนที่ฉันจะพาคุณไปรักษาคุณพาฉันไปกายภาพบำบัดก่อน ต้องพาไปหาพ่อ นี่คุณฉันจะพาคุณไปรักษานี่แสดงว่า คุณโดนลูกปืนแล้วก็อาบยาพิษด้วย
ผม ผมนึกแล้ว ว่ามันไม่ใช่ปืนธรรมดาเพราะทำให้มันปวดแสบปวดร้อน
มันเจ็บแป๊บๆใช่ไหม
ใช่
นี่นอกจากจะโดนยิงนี่ยังโดนตีหน้าอีก ฉันจะพาคุณไปรักษาพ่อฉันมีบ่อน้ำในน้ำที่แบบรักษาคนได้
พูดไปคิดไปใช่ไหม
เป็นบ่อ เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มา พ่อ
แล้วพ่อคุณจะมาเมื่อไหร่ครับ
นี่เดี๋ยวก็มาแล้วแป๊บเดียวอ่ะ
ครับผม
พ่อ พ่อ มาเกยตื้นอยู่เนี่ย
ไม่ใช่เกยตื้น
ตัวอะไรลูก
เฮ้ย คนพ่อหัวหนูเอง
ฮะ
หัวหนู ช่วยชีวิตเขาไว้ หัว
รักกัน
ช่วยไงรักษาให้หายนะพ่อนะ
หมีแพนด้า
หมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้า
อะไรคะ พี่รู้หรือเปล่า ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้เนี่ย
เดี๋ยว แล้วเสร็จแล้ว ชุดนี้ขอเลยนะ ผมโดนยิง ลูกปืน
ลูกปืนอาบยาพิษด้วย
อ้าว
อาบยาพิษ
ยังไม่ตาย
ผมมีคนใจบุญมาช่วยเหลือผมครับ
ค่ะ
พ่อ พ่อ
ลูกปืนขนาดนี้นะ
ครับ
เป็นลูกปืนของคนคนเดียว
ไม่รู้หมาตัวไหนยิงเขา ใจดำจริงๆมนุษย์ด้วยกันมายิงกันได้
เออมนุษย์ด้วยกันไม่ใช่หมายิงกันลูกหมาจับปืนไม่ได้
จิตใจทำด้วยอะไรก็ไม่รู้
มันเป็นน้องชายของพ่อเองลูก เขาเรียกว่าภูผาหิมะแดง ต้องพาเขาไปที่สระอโนดาต
ฮะ
ให้กินนารีสลัดขนใส่
อืม
ถึงจะล้างพิษได้
โอ้ตายมันจะเดือดร้อนกินนารีนะพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เราเล่นพวกเอสเอสกิโมนะเนี่ย
นั่นแหละ
ขั้วโลกเหนือมีกินนารีเหรอ
มีมีเขาเรียกกินนารอ
ดู
คุณผู้ชมครับพูดไปอาจไม่เชื่อแกเสกได้จริงๆนะครับจับตาดูครับ โอ้โหปาฏิหาริย์มีจริงครับแกเสกบ่อน้ำมาตรงนี้ได้ดูมันทำ
พ่อเก่งจะตายเสกมาได้
จับเขาไปนั่งในบ่อนี้แล้วพ่อจัดจัดการเอง
นะ ของเขิงเตรียมไว้เรียบร้อยของที่รักษาเอ๊ะพ่อ
อุปกรณ์ไม่มีอะไรน่ากลัวครับ
ลงไปนั่ง
เมื่อสำรวจแล้วอ่ะลงไปเพื่อกำจัดพิษ
จะได้หาย
นี่มันจะมาทำไมเนี่ย
จากกระสุนที่ยิงเข้ามาเมื่อสักครู่
นั่งนั่ง
โอ้โหสงสัยโดนพิษกระสุนครับยกขาไม่ขึ้นเลยนะเนี่ย
ใส่เสื้อผ้าถ้าเสื้อนอก
อะไร
เหม็นฉุยช่วยยกขาหน่อยสิ
<laughs> คุณโหน่งเนี่ยชื่อจริงน่ารักดีนะครับ
อ่านั่ง
นั่งเน่าอีกแล้ว
เอ้ยคนสะอาดสะอ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุมคุมคุม
คุมทำไมอ่ะ
จะรักษา
เริ่มระแวงครับ
คุมเพราะกลัวว่าจะเห็นคุมไม่ให้เห็นถ้าคุมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
ไม่เห็น
เห็นป่ะ
ไม่เห็น
น่ะเห็นไหมล่ะคุมไม่ให้เห็น
เออก็ ก็ก็ต้องชี้แจงอย่างนี้ดิเออไม่ชี้แจงว่างงอะนี่
เออ นั่นแหละดิ
แม่แกอธิบายได้เคลียร์จริงๆครับ อันนี้เป็นขั้นตอนหนึ่งของการรักษาครับ
ปล่อยเขา
อะไรพ่อ
ปล่อยเขาลูก
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพ่อรักษาเอง
ก็รู้แล้วอยากให้พ่อรักษาไวๆ
คุมนะจะได้ไม่เห็น เออ เอาละ
กลัวครับเริ่มกลัวแล้วครับทีนี้มากกว่าระแวงเมื่อกี้อีก
คราวนี้
น่านเป็นอย่างที่คิดเลยครับ
สนุกคุณพ่อนะ
แม่ไอ้นี่มันคงนึกถึงตอนอยู่ประถมอะนะ
เอาละ ตั้งใจจะต้องเอาน้ำทิพย์มาชโลมล้างพิษให้กับเจ้าเอาน้ำอมฤตมา
น้ำอมฤตถูกยกออกมาครับ
น้ำนี้ไม่ใช่น้ำธรรมดา
น้ำอะไร
น้ำอะไร
น้ำประปา
หามาได้ยังไงครับ
นี่แกเอาน้ำประปามาได้ไงเนี่ย
<laughs> ดูมันกล้าเล่นจริงๆครับคุณผู้ชม
นี่คือน้ำอมฤต น้ำนี้จะช่วยล้างพิษเจ้า นิ่งๆเอาไว้
อ้าวพ่อ
ไม่มีอะไร
พ่อจะรักษาเดี๋ยวพ่อจะอมน้ำแล้วก็พ่น
โอ้โห
จะได้หาย
อย่าอมนะไม่เทเลย
คุณพ่อต้องต้องพ่นก่อน
น้ำลายพ่อ
พ่อเดี๋ยวพ่นนะแล้วก็เติม
น้ำอมฤตถังนี้ท่าทางจะเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เป็นสองเท่าครับ
แม่นง แม่น แม่นงมันเดียวหมดแล้วเนี่ย เพราะน้ำลายพ่อเนี่ยมันจะเป็นยาสมานแผล
นั่งนั่ง
ผมอยากให้พ่ออมแล้วก็พ่นใส่ผม
นี่เป็นวิธีของคุณพ่ออยู่แล้ว
ผมเชื่อพ่อแล้วก็ขอให้พ่อกลวกด้วย
พ่อรีบรักษาเขาหน่อย
ที่พ่ออมน้ำและพ่นอ่ะมันเป็นวิธีแบบโบราณโบราณเจ้าต้องรักษาน้ำนี้เพราะน้ำนี้ไม่ใช่น้ำธรรมดา
เป็นน้ำอะไร
น้ำ
เอาอีกแก เขาบอกว่าน้ำประปาน้ำประปาจะมาถามอะไรกันเนี่ยไม่ใช่น้ำคลอง
โอ้
เออ
เอาแก้วใหม่งั้นเอาแก้วแก้วใหม่เออแก้วใหม่
โอ้ยแก้วใหม่แก้วเก่ามันก็อยู่ในนี้หมดแล้วนงเอ้ย
คราวนี้มาสองเลยครับอ้าวแล้วใครครับวิ่งมารวบข้างหลัง เรียบร้อยครับอย่างนี้
ไอ้หนูเอ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพูดให้หมดเลย
อ้าวมีขู่กันด้วยครับ
เออให้พูดไหมเขาอยู่ตาหน้าเขาพูดไหม
เอาละสิมีต่อรองอย่างนี้เรื่องราวหลังไมค์ครับคุณผู้ชม
ให้พูดไหมลูกปล่อยพี่ไม่งั้นพี่แฉหมดเลย พี่แฉหมดเลย เดี๋ยว เดี๋ยวพี่พูดหมดเลยไอ้ซองไอซีโปรดิวเซอร์พูดหมดเลย
สงสัยจะเป็นพิษยาครับเพอเจอร์ใหญ่โตเลยครับไม่รอช้ารักษาทันทีครับอันนี้พิษยาออกฤทธิ์ครับดิ้นพลาดเลยเห็นไหมครับคุณผู้ชม
เจ้าจะหาย เป็นไงสดชื่นไหม
นี่แสดงว่าพ่อช่วยเขาแล้วเขาหายแล้ว นี่แต่กระแสพิษวิ่งเล่นเข้าพ่อ
อ้าวกระแสพิษจากการช่วยเหลือตอนนี้ไหลมารวมที่คุณเท่งครับ
เดี๋ยวถุยรถน้ำตาเปียก อะไร อะไรอะไรเฮ้ยอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
และเพื่อเป็นการป้องกันกระแสพิษวิ่งเข้าสู่หัวใจครับต้องกลับมาหาน้ำอมฤตถังนี้
วางเลย นั่งเลยนั่งเลย
พ่อไม่ได้ถูกยิงพ่อไม่ได้โดนยาพิษลูก
แม่ดูเหมือนคุณเท่งจะรู้ตัวครับ
เดี๋ยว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  ไม่ ไม่ต้องจับ แหมไปไปอยู่อังกฤษมาตั้งสี่เดือนไม่หนาวสักแอะ
ใช่ครับไม่หนาวสักนิดแล้วคุณเท่งจะรีบไปไหนครับนั่น คุณโหน่งยกมาจ่อแล้วครับแล้วก็เย็นวาบลงไปในทันใดจับตาดูหน้าคุณเท่งอีกครั้งครับอือหือได้ความรู้สึกเย็นจริงๆครับ แม่ก็ถือซะว่าเล่นกับความเย็นรับลมหนาวปลายปีแล้วกันนะครับคุณเท่ง
ไม่นี่พี่ตั้งบอกว่าเนี่ยมันเข้าหน้าหนาวพอดี
เออเอาหน่อยเอาหน่อย
เดี๋ยวคนดูไม่เชื่อ ก็เลยต้องทำหิมะเห็น
หนาวเลย
หนาวไหม
มันไม่ใช่น้ำธรรมดานะพี่
น้ำอะไร
น้ำล้างเท้า
น้ำประปา
อ้าวจะ